เล่นซ่อนแอบ
ตอนแรกปกติไปปะ
มา เล่นอย่างพวกกูสิ
เฮ้ยอีไอ้อาร์เล่นแบบไอ้แอดไอ้ลุงอีแมงยังไง
เออ ไอ้แย่ดีลุยแมงบะแอบจนลืมแล้วพวกกูกลับบ้านจนพ่อแม่มันออกตามอ่ะ
ใคร
อีแอด ผีเข้าเลย
ฮะ
เออแถวบ้านกูบ้านกูใกล้วัดแต่มันก็เป็นระยะไกลไงแอบมันคงแล้วกูแอบไง
เออ
ไม่แต่แต่เวลาเราเล่นซ่อนแอบตอนเด็กๆอ่ะ
วะ
เราต้องกำหนดระยะ
เรากำหนด
มันเล่นกันตั้งแต่เด็กมันเล่นกันมาหลายปีบริเวณที่มึงแอบเนี่ย
อ๋อที่แอบมันจำจำได้แล
อ๋อที่แอบมันจะ
อัน้
ว
ซ้
นั้นรู้เขาเรียกว่าอะไรลมเพลมพัดหรืออะไรวะ
เออ อ๋อในวัดไปแอบในวัดเหรอ
เมน
ว้าย
โบสถ์กูจะไม่ทักเลยเฮียเมน
ำโบสถ์กูยังไม่เอาเลย
ไม่มันกูว่าตอนกูว่าตอนนั้นเฮียเขาก็คงแยกไม่ได้ว่านี่คือโบสถ์หรือว่าที่เผา
ไม่เอาเมนเลย
อ๋อ
ศพเขาคงเลือกวัดเตี้ยหน่อยเขาคงเลือกวัดแบบว่าวัดแคบหน่อยเออคงไม่
<laughs> ที่มันง่ายๆหน่อย
เออ
เข้าหลวงตีคือไปอาบหลังเมนเขาเขาก็ลมเพลมพัดตัวร้อนเขาหากันไม่เจอเขาก็ขับมอไซค์หาแยกไปไหนแยกเขาแอบเขาเพลินเขาหลับ
โอ้ย หลับไปเลยเหรอ
หลับ
อ๋อนี่คือเล่นแบบเล่นตั้งแต่ช่วงเย็นเหรอ
เล่นซ่อนแอบคือพวกเด็กๆก็เล่นกันตั้งแต่บ่ายเล่นลืมอ่ะ
จนไม่จน
เชี่ย
เออ
จนจนที่ลืมอ่ะลืมลืมไปเท่าไหร่
พวกกูเล่นเองก็ลืมนะว่าในนั้นมีแยดเล่นด้วย
เดี๋ยวก่อนแล้วมึงเล่นกันกี่คนเนี่ย
ไม่บ้านกูเด็กหมู่บ้านกูเยอะกูรวมหมดเวลาเล่นนะมันก็จะ
อ๋อเล่นเล่นเป็นสิบเลย
เออมันจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อนึกว่าเล่นกันสี่ห้าคน
ข้ามวันปะ
ก็จะค่ำอ่ะเขาเห็นมันหายไปไหนว่านานสองนานนึกว่าแล้วมันพวกแบบพวกกูจะมีบ้านในบ้านนอกกับบ้านในคือบ้านพวกย่ายายอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อ่า
ทางบ้านเขาก็นึกว่าแบบไปอยู่บ้านย่าบ้าน
อ่า
อ่า
ยายอะไรอย่างงี้จนนี้มันแบบผิดสังเกตเขาก็เลยเอามอไซค์ออกตามกันแยบหลังหลับ
แล้วแล้วใครเป็นคนไปเจอ
เออสุดท้ายอะ
ญาติมาละมั้ง
แล้วรู้ได้ไงว่าผีเข้า
ไม่แป๊บนึง
ก็เขา
มึงพูดญาติมันละมั้งเหมือนแบบมึงไม่ได้ตามหาเหี้ยอะไรเลยมึงก็ปล่อยเป็นหน้าที่เขา
ไม่
ลืม
กูเลยเอ้ยแย่หาไม่เจอปาเลิกเล่นแล้วก็
โอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเพื่อนโคตรเหี้ยเลย
อ๋อเออไม่ไม่แต่
ไม่
แบบเนี้ย
แต่แต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะก็ถือว่าไอ้นั่นเลิกเลิกเลิกเล่นไปเลยไง
มันเด็ก อีเจนเด็กต่างจังหวัดเลิกเล่นเอามึงอิฟมึงเลิกมึงเด็กมันจะเลิกมันก็เลิกไปเลยมันไม่มีแบบว่าอ่ะวันนี้เราสรุปเลิกเล่นกัน
เอออะไรก็มันอิฟล่าอะไร เออ
แต่มันหายไปคน